สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวนะครับว่าเวลานาฬิกาเนี่ยไปติดฟิล์มมาแล้วเนี่ยไปเจอฟิล์มที่คุณภาพไม่ดีนะครับ เจอฟิล์มคุณภาพใช้ฟิล์มเกรดที่ไม่ดีมากนะครับ มาติดให้กับนาฬิกาเนี่ยลอกมาเนี่ยเจอคราบกาวเยอะมาก เดี๋ยวไปดูกันเลยครับโอเค เรือนนี้นะครับ ลอกฟิล์มออกมาแล้วนะครับ แล้วก็ทำการติดตั้งใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถือว่าเป็นนาฬิกาที่สภาพสวยมากๆนะครับ แล้วก็โชคดีครับที่เขามีฟิล์มกันรอยเอาไว้นะครับ แม้ว่าฟิล์มที่ติดมาก่อนหน้านี้จะเป็นฟิล์มที่คุณภาพไม่ดีมากสักเท่าไหร่นะครับ เวลาลอกก็เป็นคราบกาวนะครับ แต่เราก็ทำการแก้ไขพวกคราบกาวออกนะครับ พวกเศษกาวเศษคราบที่มันติดอยู่ที่ตัวเรือนนะครับ ก็ทำออกทำทำการเอาออกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็มาทำการติดฟิล์มกันรอยให้ใหม่นะครับ ทีเนี้ยนาฬิกาเรือนนี้ก็ยังคงสภาพที่สวยอยู่เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ ส่วน ap ที่เขาบอกว่าติดแล้วเนี่ย มันจะไม่วิบวับนะครับ glitter จะไม่ทำงานนะครับ เป็นไงครับ นี่คือติดแล้วทุกอย่างก็ยังแวววับนะครับ ยังวาวเหมือนเดิมนะครับ glitter ยังทำงานได้ดีนะครับ งานขัดของ ap นะครับ เราเก็บได้ทุกรายละเอียดนะครับ สาเหตุนะครับที่งาน glitter เรายังคงความสวยแบบนี้นะครับ คือด้วยสองปัจจัยครับ หนึ่ง ตัวฟิล์มต้องมีคุณภาพดีจริงๆครับ สอง สำคัญกว่าฟิล์มอีกครับ คือเทคนิคในการติดตั้งนะครับ ช่างในการติดตั้งให้กับ ap เนี่ยจะต้องมีวิธีเทคนิคพิเศษที่ติดไปแล้วเนี่ยทำให้มองไม่ออกนะครับ ว่ามีฟิล์มอยู่แล้วก็ glitter ยังทำงานแบบนี้อยู่นะครับ นะครับ ดูออกไหมครับว่ามีฟิล์มดูไม่ออกใช่ไหมครับ และนี่คือผลงานของเรานะครับ ส่วนท่านใดนะครับ ที่มีความคิดว่ามีความเชื่อว่าติดฟิล์มไปแล้วเนี่ยนาฬิกาจะไม่สวยนะครับ นาฬิกาจะ drop ลงนะครับ ลองดูเรือนนี้นะครับ เป็นตัวอย่างนะครับ เพื่อพิจารณาแล้วก็ตัดสินใจนะครับ ขอบคุณครับ